จะดังไฟละไว้จี่ปู ปิ้งป๋า ตำน้ำพริก แล้วก็จะไปซื้อน้ำแข็งกับขนมไปไว้หื้อคนงาน ดายหญ้ากับขุดอะหยัง ขุดหลุมขยะหื้อลุงเดชวันเนี่ย บ่ไหว หลุมขยะอันลุงเดชเนี่ย ฟื้นหื้อฟื้น หื้อฟื้น หื้อฟื้น ก็เลยต้องจ้างคนมาขุดหื้อ ขุดแล้วก็เผาเนาะ ถ้าจะดี ดังไฟเนี่ยติด
เออ บ่าดำ กูลืมมึงแหมะ บ่ได้ซื้อมา <laughs> ลืมอาหาร หื้อบ่าดำแต่ ซื้อขนมมาหื้อเปิ้น อันนี้ ลุงมากิ๋นข้าวแล้วกา ฮะ ซื้อขนมมาหื้อ เต้าคือมาหื้อตะวากิ๋นแล้วกา พอมาได้กิ๋นได้หยังปู้นั่น
มาหาม มาเว้นเฮา
ไอ้หยังน่ะ
ชอบกิ๋นได้บ้างเลยอะ
มันกิ๋นได้หยังน่ะ กาบถุงไว้ ปวดถุงไว้หยังลุง ถุงขนมมาไปวางไว้ไหน
อ๋อ ขนมเปล่า ขนมเปล่า จะมานั่งไว้น่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนบ้านเนี่ยเอา
กระติกแจ้น้ำ แจ้น้ำเป๋นขวดนี่แหละ แจ้ไว้หื้อคนงานกิ๋น
ไม้ปีกหลังบ้านนั่นละ สูก็เอาค้อนตอกตอกตอกออกมา เพราะจะได้เฮาก็จะต้องเตอยู่แล้ว ขุดหลุมขยะหื้อลุง บ่ไหวขยะเหี่ย
6 เดือนใหญ่เลย
ฮะ
เขาไม้ 6 เดือนใหญ่
6 เดือนก็ใหญ่ ใหญ่กะ เอาไปไก๋ลุงได้ ลุงมันขี้คร้าน เอาใก้ๆ นี่แหละบะ เอาหม่องหื้อหมามันลงได้เนี่ยน้อง
ฮะ
เอาหม่องหื้อหมามันลงได้ หมามันลงไปกาบ
เอาอันสังกะสีตี๋ล้อมเหมือนกั๋น
สังกะสีตี๋ล้อม
สังกะสีตี๋ล้อมดีกว่า
สังกะสีเก่าเฮาก็มี ให้ล้อมมันก็แกะออกมาเนี่ย
แกะสังกะสีตี๋ล้อมมาขุดเลิกๆ มือ เอาสังกะสีตี๋ล้อมเดียว
เออ แล้วก็เผา น่ะ บ่ไหว หมามันกาบขยะไง
เอาน้ำกับขนมไปไว้คนงานแล้วกลับมา ปิ้งป๋าปิ้งปูต่อ
ปิ้งปู ปิ้งปู ทำไมเอาปูมาทำอย่างนี้ล่ะจั่นแก้วเอ้ย เราไม่กินแบบเนี้ยมันไม่อร่อย เออ มันปูออกหมดดู มันบาก
เดี๋ยวเอากระดองออกเนี่ย
เอาออกกับดูมันออกหมด
สงสารมันเหลือแล้วละ ที่ปูเอาแกะกระดอง
แกะแล้วก็เอามาปิ้งขว้างกันนี่ เอาขว้าง น้ำพริกกับหอย เก็บหอยมาตะวาวันซืนปะ อันนี้แกงอะหยังนี่ ปูปิ้ง ปิ้งปู จี่ปู เจ้า เขากินขนมปังไปแล้วเจ้า
มันขายรถแกงเปิ้น มาเอาเถอะ มาเหอะ เดี๋ยวก็เดินจ้างมาเถอะ หน้ามันนักกับนัก มันจ้างมันได้อันอย่างก็มันพอสาม
เบิดยังได้นักน่ะ
เบิดยังได้นัก 3 โลก่อน ถือว่าได้นักนั้น ปูมันนัก โอ้ จัดทุกปีอะ ที่ไหนมันมีอะปู จัดทุกปีอะ ก็เอาใส่สาก เอาสาก เต็มเลยจังหวะนี้
เราลูกก้านมึงเนี่ยกับมัน
นี่เหรอ ฮะ
เนี่ยมันระยะละอย่างมันเนี่ยอย่างจะมันจะมึงเนี่ยกับมัน